สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์เมื่อเมื่อวานนี้นะคะ ปิดเพิ่มได้อีก สองจุดเจ็ดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ราคาปรับขึ้นได้นะคะ เล็กน้อยหลังจากที่มีความหวังว่าเฟดจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามศูนย์ นะคะ แต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาก็ปรับตัวลดลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งมีปัจจัยที่กดดันราคาทองคำหลายปัจจัยนะคะ อย่างเช่นค่าเงินยูโรที่ร่วงลงมานะคะ จากร่วงลงมาที่ระดับ หนึ่งจุดสองสี่หก นะคะ จาก หนึ่งจุดสองสี่ หนึ่งจุดสองห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลจากทางธนาคารกลางยุโรปอาจจะไม่มีมาตรการช่วยเหลือกรีซนะคะ โดยจะรอผลตรวจสอบของทรอยก้าก่อนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ราคาน้ำมันก็ปรับลดลงมาที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดสามหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะ ดัชนีค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดแปด นะคะ โดยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาเมื่อวานก็ค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่น ดัชนีภาคการผลิตในเขตมิดเวสต์นะคะ ติดลบ หนึ่งจุดหก นะคะ จากที่คาดว่าจะติดลบ หกจุดศูนย์ นะคะ ก็คือดีกว่าคาดนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ ก็มีแรงขายทำกำไรทองคำนะคะ จากภาพทางเทคนิคที่ส่งสัญญาณ Overbought นะคะ ส่วนข่าว ในวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่ คาดว่าสเปนอาจต้องใช้เงินถึง หกหมื่น ล้านยูโรนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มทุนให้กับภาคธนาคาร แล้วก็การประชุมกันระหว่างเยอรมนีและฝรั่งเศสเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ ก็ผลออกมาว่าจะร่วมมือกันนะคะ ตั้งจัดตั้งคณะทำงานเพื่อแก้ไขวิกฤตของยูโรโซน แล้วก็มีข่าวจากทางด้านธนาคารกลางยุโรปนะคะ ว่าอาจจะซื้อพันธบัตรควบคู่กับ การใช้เงินนะคะ จาก กองทุน อี เอฟ เอส เอฟ แล้วก็กองทุน อี เอส เอ็ม นะคะ ก็ใช้ทั้ง สองวิธีนะคะ ทั้ง ซื้อพันธบัตรแล้วก็การใช้กองทุนนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบที่ร่วงลงมานะคะ ก็เนื่องจากว่า พายุไอแซคอ่อนกำลังลงนะคะ ซึ่งจากคาด จากเดิมที่คาดว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังต้องจับตาดูแผนระบายน้ำมันจากคลังสำรองของสหรัฐนะคะ เพื่อกดดัน ราคาสินค้าในสหรัฐให้ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ ก็คือ เอ่อ น้ำมันร่วงลง ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ยูโรร่วงลงนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมาในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ส่วนตัวเลขดัชนีภาคการผลิตเขตมิดเวสต์นะคะ ประกาศออกมาติดลบไปแค่ หนึ่งจุดหก เท่านั้น จากที่คาดว่าจะติดลบ หก นะคะ ดัชนีดาวโจนส์ติดลบไป สามสิบสาม จุดนะคะ เอส พี ดี อาร์ ถือทองเท่าเดิม เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นภาพกราฟในรายวันนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ ใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ร่วงลงมา ซึ่ง การร่วงลงมาครั้งนี้เนี่ย เรามองว่าแนวรับนะคะ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง นะคะ แนวรับแรก แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งหกสี่ห้า หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ ก็คือนักลงทุนในช่วงนี้นะคะ เมื่อราคาอ่อนตัวลงมานี้เราเอ่อให้ซื้อไว้ ถ้าหากว่ามีกำไรก็ปิดลองทำกำไรออกไปก่อนนะคะ แล้วก็รออ่อนตัวลงบริเวณ หนึ่งหกสี่ห้า หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ บริเวณนี้ แล้วก็ค่อยกลับไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ในจุดนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้จุด stop loss ไว้นะคะ ถ้าหากว่าหลุดตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ ให้ cut loss นะคะ ถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าถึง หนึ่งหกสี่ห้า หนึ่งหกสี่ศูนย์ เนี่ยราคาควรที่จะเด้งขึ้นกลับไปนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่เด้งแล้วก็ร่วงลงมานะคะ ให้ stop loss นะคะ สรุปแนวรับในวันนะคะ หนึ่งหกห้าสอง แล้วก็ถัดมา หนึ่งหกสี่ห้า ส่วนแนวต้าน หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ